กลิ่นของรสต่างๆก็จะเป็นรสองุ่นผลไม้รวมรสโค้กอะไรอย่างนี้นะครับถ้าคนที่เขารู้จักก็อาจจะได้เคยสัมผัสมาแล้ว นะครับ อันนี้บอกการเริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสื่อนำไปสู่การ สูบบุหรี่ธรรมดาจริงหรือไม่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจริงหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยนะครับของ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะมันลองมาดูผลงานวิจัยกันว่าในเด็กวัยรุ่นเนี่ยของเขาเนี่ยเมื่อสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันนำไปสู่การสูบบุหรี่อย่างอื่นหรือสารเสพติดอย่างอื่นหรือไม่ นะครับมาดูนี้120นะครับเด็กมัธยมปลายก็คืออายุตั้งแต่15 ปีขึ้นไป นะครับถึง18 ปีนะครับเขาบอกมีการใส่สารกัญชาหรือน้ำมันกัญชาเนี่ยลงไปในบุหรี่ไฟฟ้า นะครับเป็นการหยดสารต่างๆนะครับ เขาบอกว่าใส่สารกัญชาและสารเสพติดอื่นลงไปในบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อทำไมเพื่อให้เกิดความมันหรือมันมึน นะมันจะมีสารที่ทำให้มึนมากขึ้น นะต่ออันนี้ 31% นะครับเขาบอกว่าจะกลายเป็นคนที่สูบบุหรี่ธรรมดาในภาย6 เดือน นะครับแสดงว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่วิธีการเลิกบุหรี่มวน นะครับแต่เป็นต้นกำเนิดทำให้สามารถ ติดบุหรี่มวนภายใน6 เดือนได้ อันนี้ถ้าสูบก็เปลี่ยนนะครับเรามาดูว่ามันเปลี่ยนอะไรของร่างกายเราบ้างนะครับ อันแรกเลยเปลี่ยนปาก นะครับเปลี่ยนปากเป็นยังไงปากเหม็นนะครับถ้าเป็นบุหรี่มวนปากเหม็นอยู่แล้วนะครับฟันเหลืองนะครับปากเหม็นฟันเหลืองนะครับลิ้นฝีปากดำคล้ำ นะครับเป็นมะเร็งช่อง